สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม ArtRock Gamer นะครับ วันนี้ก็เป็นOTG and USB นะครับ มาของจาก REMAX นะครับ อันนี้เป็นของแท้นะฮะโคตรทนแท้และทน REMAX นะครับ เป็น OTG ก็คือตัวแปลง USB เป็น Micro USB นะใช่ไหมวะ หรือว่าแปลง USB เป็นเฮ้ยหรือว่าแปลง Micro USB เป็น USB โฟกัสดิเฮ้ยเนี่ยอันเล็กๆเอง แค่เนี้ย โอเค เดี๋ยวเสียบเมาส์เข้าไป นี่ครับ เสียบเมาส์แล้ว แล้วก็เอามาเสียบเครื่องติดไหมเนี่ย นี่ไงติดแล้ว เดี๋ยวยืด เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเมาส์นี่แหละเมาส์ ต่อเมาส์ได้นะครับสำหรับเครื่องที่รองรับนะครับ อ้าว เครื่องกูค้างเลย <laughs> ค้างซะงั้น ต่อเมาส์ได้ครับสำหรับเครื่องที่รองรับนะครับ OTG นะครับ ไปเช็คได้ที่สเปคโทรศัพท์ของคุณนะฮะในอินเทอร์เน็ตนะครับ มันจะบอกไว้หมดเลยว่ามันรองรับหรือไม่รองรับนะครับ โอเคสำหรับใครอยากได้ครับ ผมมีขายนะครับรุ่นนี้มีสีทองกับสีเงินนะครับ มีหลายอันเลย สีทองกับสีเงินแล้วก็อีกแบบหนึ่งครับ เป็นแบบยาวๆตามรูปนี้ครับ จะใหญ่ขึ้นกว่าอันนี้อีกนิดนึงนะครับ ก็ราคาสูสีกันนะครับ